สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำผมขาวตามสาวอนิเมะนะคะทุกคน ทุกคนเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าในเกมเนี่ยผมสีขาวเนี่ยจะเป็นขาวอมเทาขาวอมดำนะคะทุกคนก็คือแบบสีเหมือนผมคนแก่นะคะทุกคนก็จะไม่ค่อยสวยเนาะบางคนก็ไม่ได้ถูกใจนะคะบางคนเนี่ยอยากจะแต่งตัวตามอนิเมะเนี่ยก็ทำไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ผมสีขาวจ๋านะคะทุกคน แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยแป้งมีทริคดีๆมาบอกทุกคนนะคะสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะทุกคน ก็จะเหมือนสาวอนิเมะเรื่อง Zero Two เลยนะ ขั้นตอนแรกให้ตัวผู้หญิงใส่ชุดแต่งงาน ตัวผู้ชายใส่ชุดนินจานะคะ ให้เราเนี่ยกดจับมือกับตัวผู้หญิงนะคะทุกคน ต้องแต่งตัวตามแป้งนะถ้าไม่แต่งตามไม่ได้นะคะ กดแยกร่างและให้เราเนี่ยเอาตัวผู้ชายเนี่ยคุยกับตัวผู้หญิงตัวปลอมให้ได้นะ จับมือกับผู้หญิงตัวปลอมเสร็จแล้วปล่อยมือ แล้วกลับมาโคลนร่างเดียวเหมือนเดิมนะคะแล้วก็หมดประโยชน์แล้วนะคะทุกคน วาร์ปกลับมาที่ตัวผู้หญิงนะคะตอนนี้เรามีฝาแฝดเพิ่มมา1คนแล้ว ให้เราทำการตีสนิทกับเขาให้เป็นเพื่อนกันนะคะ ต้องกดชมนะทุกคนอย่ากดด่านะพอสนิทกันแล้วจะขึ้นรูปเสื้อกับ Chara Edit มา ให้กด Chara Edit นะคะทุกคน มาที่ Eye Color นะคะก็คือสีตาเนาะให้เราเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีเดิมนะคะ สีอะไรก็ได้ที่เป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีเดิมที่มีนะทุกคน มาที่ตัวของเรา มาที่เมนูซ้ายบนนะคะ กดมาที่ Chara Edit Item Edit เลื่อนลงมานิดนึงนะคะทุกคน กดมาที่ข้างๆ Color เนาะ แป้งไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะ เลือกมาที่ Normal ตัวของเราก็จะเป็นสีปูนปาสเตอร์แบบนี้เลยนะคะส่วนเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นผมสีชมพูสวยแบบนี้เลยเนาะ ต่อไปนะคะทุกคนให้เราคุยกับเพื่อน ฝาแฝดของเรานะแล้วก็กด Chara Edit ต่อมาให้เราเลื่อนขึ้นจนสุดมาที่ Hair Color นะคะก็คือสีผม ให้เรากดสีขาวไปเลยเนาะสีอื่นก็เป็นสีขาวอยู่ดีนะก็ กดไปเลยนะคะทุกคนสีอะไรก็ได้จะเป็นสีขาวเหมือนเดิม ตอนนี้เพื่อนสวยแต่เรายังไม่สวยนะคะให้เราเนี่ยทำการเปลี่ยนเสื้อให้เพื่อนเป็นชุดอะไรก็ได้เนาะ เอาเป็นชุดอันนี้ละกัน แล้วเราก็ทำการอุ้มนะคะ ต่อมานะคะวาร์ปมาที่ตัวผู้ชายชุดนินจาเหมือนเดิม ให้เรากดอุ้มตัวผู้หญิงนะคะ ตอนนี้ผู้หญิงก็จะทำท่า กางแขนหุ่นไล่กาแบบนี้แล้วเราก็กดปล่อย ตอนนี้ผู้ชายก็หมดประโยชน์อีกแล้วนะคะ วาร์ปกลับมาที่ตัวผู้หญิง กดปล่อยตัวผู้หญิงได้เลยเนาะ แล้วเราก็ เดินไปหาที่เปลี่ยนเสื้อใกล้ๆเราเลยนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นชุด ยูกาตะละกัน ชุดสาวอนิเมะแบบนี้ เห็นไหมทุกคนผมเราก็จะกลายเป็นสี ขาวเหมือนหงส์แล้วนะคะ ทุกคนแบบ ขาวมากๆเลยนะคะ ไม่มีอมดำไม่มีอะไรมาแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้แป้งขอคนละ1ไลค์แล้วกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ